โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมในเกมROV นะครับผมเอ้ยเสียงหายวันนี้มาอยู่ผมในเกม ROV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดสุ่มลอตเตอรี่นะครับผมเพราะว่ามี skin ใหม่เพิ่งเข้ามานะผมไม่ใช่เข้ามาแหละมันเข้ามานานแล้วแหละเพิ่งมาเปิดนะผมเป็น skin ของแม็กนะครับผม เป็น skin แน่ skin สตาร์ลอตนะผมอ่านไม่เป็นนะครับผม ซึ่งได้รับ ในลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมวันนี้ผมมีลอตเตอรี่ประมาณผมมีลูกแก้วประมาณ99ลูกนะครับผมก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคนะครับผมเลข99วันนี้เรามาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะผมไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมไม่หวังอะไรแล้วผม99บวกนะผมถึงจะได้นะผมก็เรามาลองดูครับผมเราจะได้หรือไม่ได้นะมา5ลูกแรกครับผมกดไปละ ปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคนะผมลองต้องดูประมาณ90นะผม90 95ไปนะผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคได้เงินถือว่าได้อยู่นะได้เงินถือว่าคุ้มอยู่นะผม ผมกำลังเก็บตัวซื้อตัวละครอยู่ เก็บเงินซื้อตัวละครอยู่นะครับ โอเคได้เพชรนะผม เพชรจะเยอะเป็นพิเศษนะผม โอเคชิ้นส่วนลูน ต่อไปครับผม ยาวๆไปนะผม เหลือ74ลูกนะครับผม โอเคได้เงินนะผมมา ต่อไปยาวไปยาวไปครับผม อุ้ยนึกว่าได้เมื่อกี้เห็นค้างโอเคต่อไปครับผมเหลือ64ลูกนะครับผมมันช่างไวเหลือเกินนะครับผม อันนี้ผมเก็บจากไวเลอร์พาร์ทนะ ได้แต่เพชรว่ะ ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับผม ปั๊บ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 ไม่ได้ มันมี skin limited มาประมาณ2 skin แล้วนะเป็น skin อีกนิด skin น้ำแข็งนะแล้วก็ skin ตัวอะไรนะ ตัวล็อกซี่นะผมซึ่งผมไม่เคยเปิดได้เลยนะผม ผมเปิด100 100บวก100บวกไม่ได้นะผมลูกแก้ว โอเคได้เพชรบานแบบ1,500เลยนะเพชรอะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่รวยไปแล้วนะเนี่ย ไม่กอด ไม่ได้จริงดิ ได้เถอะครับได้เถอะครับไม่มี skin เล่นนะจังหวะนี้ เหลือประมาณเอ้ย มาดิครับ80กว่าลูกก็ได้นะครับผมจังหวะนี้วู้ได้เลยเว้ยรอบนี้ไม่เกลือครับผมเกลือมาแล้วประมาณ2รอบเป็น skin ล็อกซี่กับอีกนิดนะผมก็เสียไปเยอะหน่อยนะอันตอนนั้นเก็บไว้เลอร์พาร์ทไม่ทันนะผมก็ใช้เป็นเงินนะผมซื้อลูกแก้วสุ่มนะผมแต่ไม่ได้แต่รอบนี้ผมได้เลยนะครับผม มาแล้วเว้ยวู้เหลือประมาณ19ลูกแล้วผมก็เสียไปประมาณ80นะผม หรือเปล่าวะเออใช่ละประมาณ80โอ้ถือว่าคุ้มอยู่นะ80กว่าลูกครับผม ตอนนี้มีนะกิจกรรมเนี่ยนะลูกแก้วก็ skin Supreme ผมก็มาทั้งหมดเลยนะผมเนี่ยก็มาแลกเอานะผมซึ่งผมไม่มีลูกแก้วผม มันหมดไปละลูกแก้วของผมเดี๋ยวเรามาดู skin กันดีกว่านะครับผม นี่ skin นะผมโคตรเท่แล้วเหมือนสตาร์ลอดนะสตาร์ลอดในอะไรวะGuardian of the Galaxy นะครับผมใช่ไหม ถ้าอ่านชื่อไม่ถูก ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันแล้วกันนะผมเล่น 3-3 ให้ดูแล้วผมว่า skin จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวพี่จะเล่นแม็กให้ดูเอง ตอนนี้นะแม็กมันน่าจะอัพใหม่นะ ulti มันอยู่ได้นานขึ้นนะเป็น10วินะจาก6วิใช่ไหมไม่รู้นะ ถ้าผมอ่านผิดมาผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแม็กอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยแม็กหายเหรอ เอ้าแม็กไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยแม็กหาย เอาแม็กหายว่ะเดี๋ยวแม็กอะแม็กไปไหนวะ เอาแม็กหาย มันไม่ให้เล่นเหรอครับในโหมด 3-3 เนี่ย เอ้า ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไม่ให้เล่นแม็กในโหมด 3-3 ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาหลายอย่างนะก็มี skin Violet ครับผม Dimension Breaker แล้วเพิ่งเข้ามานะครับผม ก็ใครที่ยังไม่มีนะผมก็ไปสุ่มได้นะผมแนะนำว่าต้องมีเงินด้วยนะครับผม มีดวงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเงินนะครับผมอย่างต่ำนะผม 5,000 up นะผม skin อันนี้นะครับผมซึ่งผมไม่สุ่มหรอกผมไม่มีเงินนะครับผม ส่วน skin ต่อไปเป็น skin ล็อกซี่นะครับผมเป็นกิจกรรมนะผมก็สามารถเข้าไปทำได้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเป็น skin แบบไหน โอเคผมเป็น skin ล็อกซี่ limited นะครับผม ก็ skin นี้เลยนะครับผมซึ่งผมไม่ได้โหลด <laughs> โมเดลไว้นะผม โอเคครับก็สามารถไปเอาได้นะผม ไปรับมันได้นะครับผม ก็ทำอะไรวะเข้าไปตรงนี้นะผมตรง skin ใหม่ตรงนี้นะผม ซึ่งในคอมมันน่าจะ bug มั้งนะผม ซึ่งผมเดาไม่ผิดนะ ใช่ไหม bug ใช่ไหม โอเคใช่นะผมในคอมมัน bug นะผมไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้วีแจกเยอะแยะมากนะผมแล้วก็มี skin ลดราคาแล้วเป็น skin Pro League ผมก็ประมาณนี้เลยผม ใครยังไม่มีก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับผม แล้วก็มีนะผมกิจกรรมจองล่วงหน้า Valor Pass season 17นะครับผม ก็จะมี skin อิชาแล้วก็บัตเตอร์ไฟแล้วก็เทวนัทนะผมซึ่งถ้าใครจองนะผมจองก่อนก็คือประมาณ500เติมประมาณ600นะผมก็จะได้ skin บัตเตอร์ไฟไปเล่นเลยนะครับผม อันนี้คือกิจกรรมของเขานะ ซึ่งมันยังไม่มาหรอกนะผม Battle Pass แล้วก็มี skin แล้วก็มีตัวละคร 99 บาทนะผม ก็สามารถเลือกไปได้แล้วผมว่าจะเอาตัวคิวเลนหรือเทลนาสนะผมในราคา 99 บาทนะผม อันนี้ผมถือว่าคุ้มนะ ตัวคิวเลนผมตอนนั้นผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่วะ ตอนนั้นมันขาย 690 ใช่ไหม ก็ซื้อเอานะผม ตอนนี้แม่งถูกถูกมากๆแล้วผม เหมือนมึงแจกฟรีอ่ะ คือก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ใช่ไหมไม่มีกิจกรรมอะไรใช่ไหม แล้วก็โออิชินะผมพูดมาหลายนั่นละ มาหลายตอนละ หมดเขตวันที่ 30 เดือน 6 นะผม ตอนนี้เดือน 4 อยู่นะ ก็เหลืออีกประมาณ 2 เดือนนะผมก็รีบไปจับจองกันได้นะผม skin รวมๆก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะผม ตีเป็นเงินนะ แล้วก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้นะผมเป็นกิจกรรมเติมเงินนะผม 2,000 บาทได้ skin เพน่านะผม skin limited นะครับผม ก็ใครมีเงินก็เติมเลยนะครับผม ตอนนี้ผมสนับสนุนนะผม ซึ่งผมไม่มีเงินนะผม แล้วก็มี ผู้พิทักษ์เทพอัคคีนะผม เป็น skin บาวดัมผมเติมประมาณ 200 ประมาณ 250 บาทนะผม ก็จะได้ skin ตัวนี้ไปครอบครองนะผม ซึ่งผมไม่มีเงินนะผม พูดมาหลายรอบแล้วผม ซึ่งผมไม่มีเงินนะผม ผมก็จะไม่สุ่มนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม ก็ประมาณนี้ผมสำหรับกิจกรรมของ ROV นะผม เดี๋ยวเราไป ดู skin MAX เราต่อกันดีกว่านะครับผม ว่า skin จะสวยสมกับราคาที่เสียไปหรือเปล่านะผม โอเคนะผม เราไปรับชมกันเลยนะครับผม พอดีผมเพิ่งรู้ว่า MAX มันเล่นในโหมด 3-3 ไม่ได้ เมื่อกี้ก็คือกดเกอร์ไปนะครับผม โอเค เรามาทดลองกันดีกว่านะครับผม ในโหมดทดลอง การที่เราจะสุ่ม skin MAX มันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับผม มันไม่ใช่ว่า มาตรฐานอยู่ที่ 90 100 อย่างงี้นะครับผม บางคนก็ 150 นะ มันอยู่ที่ ดวงด้วยแหละ สำหรับผมว่านะ อย่างผมเนี่ยผมเปิดได้ประมาณ 80นะผม บางคนก็ 90 95 100 นะผม มันไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนทดลอง skin นะผมก็มีหลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ทดลองไปแล้วนะผม ซึ่งผมยังไม่เคยทดลองผมก็จะมาทดลองนะผมสำหรับช่วงนี้ใครที่ ไม่อยากดูก็ปิดไปได้เลยนะครับผม ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม แค่มาดูผมเปิดตั้งแต่ต้นคลิปก็ขอบคุณมากแล้วครับผม ผมไม่ได้ปรับเป็น frame rate สูงสุดนะ ก็ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ skill หนึ่ง แต่ skill สองผมต้องไปกระโดดก่อน skill สองก็จะเป็นไฟครับผมโคตรเท่อยู่นะ เนี่ยไฟแบบเนี้ย เนี่ย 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 แล้วก็ ulti นะครับผม ส่วนมากจะเป็นสีแดงหมดเลยนะ แล้วก็ยิงไป ปุ๊บ ตาบ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะผม skin MAX นะผมก็ถือว่าเท่นะสำหรับผม ก็เท่แหละ 80 กว่า อันนั้นอะ 80 กว่าลูกแก้วอะ นี่ โอเคนะผมสำหรับใครชอบใจคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผม จริงๆอะคลิปนี้จะมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับผมซึ่งวันอาทิตย์ผมไปดูอันนั้นอะโปรลีกแข่งอะ ก็ลืมนะผมลืมไปเลยว่าต้องลงคลิปนะครับผม มันรู้ตัวอีกทีก็ประมาณ6 โมง 7 โมงแล้วผม6 โมง 7 โมงเย็นนะ ก็ประมาณ1 ทุ่มแหละผมรู้ตัวแหละ ก็มันดึกไปผมก็เลยมาลงวันนี้แทนนะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับผม โอเคผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม